อยู่กับ Bam Mira นะคะ วันนี้ก็จะมาสร้างพี่ลำเปียว แต่ดูเหมือนว่ามันไม่มีผมพี่ลำเปียวเลยค่ะ งั้นแบมก็ขอเอาเป็นอ่า ผมแบบนี้ได้ไหมอ่ะ ไม่เอาอ่ะ พี่ลำเปียวชอบผมสั้นอ่ะ งั้นพี่ลำเปียวหนูขอสร้างผมอื่นนะ เอ้ย อืม งั้นแบมเปลี่ยนใจแล้ว มาสร้างตัวละครแบมแทนละกันนะ ในเมื่อไม่มีพี่ลำเปียว โอเค แบมผมสีชมพูนะ แต่ผมสีแดงไม่รู้มีไหมอะดิโอ้นี่ไงสวย แต่มันไม่ใช่ผมสีแดงอะ เลือกไปหน้า ตามันเป็นสีแดงนะจ๊ะ งั้นก็เอาเป็นสีชมพูไปก่อนนะ อันนี้ตา สีนี้เออสวย แบมจะใส่แว่นนะ ชุดเอาเป็นชุด แบบชุดนักเรียนอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ใส่ โบติดอย่างเงี้ย ไม่เอาที่คาดผมดีกว่าสวย งั้นก็ต่อไปก็จะเอาเป็นอะไรดี อ่า งั้นก็เอาเป็น อ่า อันนี้ โอเค เสร็จแล้วนะคะ มาสคอตแบม อ่ะ ถ้า แบมหาเจอ ถ้าแบมหาผมของพี่ลำเปียเจอแล้ว เดี๋ยวแบมจะมา รีวิวนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย